มอะไรคะ ไฟลัมแอนิลิดาอ่าคือกลุ่ม earthworm คือกลุ่มอะไร หนอนโลกบอก <laughs> คือกลุ่มอะไร earthworm สีประภา earthworm แปลว่าอะไร เออ earthworm หนอนตัวแบนปะนะ เอาเกตชีวาคืนดีปะนี่
ไส้เดือนเหรอ
earthworm ไส้เดือนดินลูก
ไส้เดือนเหรอ
ไส้เดือน earthworm คือไส้เดือนเด้ออ่าหนอนตัวแบนนะนะมัน Platyhelminthes นะมันหนอนตัวแบน
หนอนโลก
อ่า มันจะอยู่ กลุ่มนี้จะต่างจากหนอนตัวแบนยังไง ลักษณะลำตัวมันจะเป็นอะไร เป็นปล้อง อ่า เป็นปล้อง เป็นข้อชัดเจน คือกลุ่มแอนิลิดา ก็คือตัวที่เราเห็นชัดเลยคือไส้อะไร
ถ้ามันเข้าปาก
หนึ่งไส้ย่าง สองไส้อั่ว สามไส้เดือนดิน คือทำไมไม่ตอบ คือตอนนี้เองนึกถึงไอ
คือกูหิวใช่ไหมครับเนี่ย
เออ เองนึกถึงก๋วยเตี๋ยวแห้งเนาะ ก๋วยเตี๋ยวแห้งร้านป้าแมวอ่ะ <laughs> บะหมี่แห้ง เออ อ่ะ ฟังนะ ดอกจันไว้เลย สามร้อย ดอก อันนี้สำคัญ
ไม่มีก๋วยเตี๋ยวร้านป้าหยอ
ไฮโซ ไฮโซขึ้นมาจากกลุ่มอะไร จากกลุ่มแมงกระพรุน จากกลุ่มไฮดรา จากกลุ่มหมึก จากกลุ่มดาวทะเล เริ่มมีกล้ามเนื้อแล้วเด้อ ฟัง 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 เป็นสัตว์กลุ่มที่เริ่มมีกล้ามเนื้อ เขาจะใช้การเคลื่อนที่ โดยอาศัยกล้ามเนื้อสองชุด ฟังนะ ชื่อยากนิดหนึ่ง กล้ามเนื้อแรกชื่อว่ากล้ามเนื้อ วงกลมรอบตัว เออ ภาษาไทย กล้ามเนื้อวงหรือกล้ามเนื้อวงกลมรอบตัว นี่ ชื่อภาษาอังกฤษมาจากคำนี้ ดูนะ circular muscle อ่ะ พูดตามครู เออ ใครพูดขอให้ได้เกียรติสี่ อ่า มาจากคำว่า circle อีสนอง มาจากคำว่า cir อะไร circle ที่แปลว่าวงอะไร วงกลม อ่า เป็นกล้ามเนื้ออะไรนะ ตาม เดี๋ยวจะบอกว่าตามกลม <laughs> ขอโทษ เป็นกล้ามเนื้อวง อ่า เป็นกล้ามเนื้อวง อีกอันนึง ฟังฟัง อีกอันนึงชื่อว่ากล้ามเนื้อตามยาว ชื่อภาษาอังกฤษอ่านยากหน่อย longitudinal muscle อ่า เก่งมาก long คำนี้แปลว่าอะไร ยาว circle คำนี้แปลว่า วง ง่ายไหมโอ้ง่ายมากเลย อาศัยแค่กล้ามเนื้อแค่สองชุดเอง แต่การทำงานจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดู ทีนี้ความพิเศษของไส้เดือนเขาพบว่าในแต่ละปล้องของมัน ใครเคยเห็นไส้เดือน ครูคะหนูไม่เคยเห็นเลยค่ะ บ้านหนูอยู่คอนโดค่ะ <laughs> เออ เป็นยังไงปรเมศ ตัวมันจะกระดึบกระดึบไปใช่ไหม มันจะ
จริงแล้วอยู่บนเมฆ
อาศัย อ่า อาศัยอวัยวะตัวนี้เลยลูก ชื่อว่าเดือย เดือยตัวนี้สะกดยังไง อ่านว่า ซีตี้หรือซีเต้ก็ได้ อ่ะ อ่านตามครู ซีตี้ อ่า S E T A E นี่เป็นเดือยนี่ ติ่งเล็กๆตรงนี้นี่ อยู่แบบไหนมีเยอะไหมอยู่แบบไหน อยู่ตามปล้อง ตามปล้องของมัน เขาบอกว่าเป็นโครงสร้างเล็กๆที่ยื่นออกมาจากผนังลำตัว รอบปล้องช่วยในการเคลื่อนที่ เออ อ่า เป็นยังไงคะ ช่วยในการเคลื่อนที่ อ่า ทีนี้ภายในก็จะมีโครงสร้างอื่นๆ เราไม่ดูเนาะ เนฟริเดียมเราผ่านไปแล้วเนาะ เนฟริเดียมอยู่ในระบบอะไรนะ ขับของเสียใช่ไหม เออ จำได้ไหม เออ เรียนไปแล้ว อ่ะ นะคะ นี่ภายในก็จะประกอบด้วยโครงสร้าง เออ มี มีบางคนไม่ชอบ ภายในประกอบด้วยโครงสร้างส่วนของกล้ามเนื้อ เราดูบทนี้เราจะดูแค่กล้ามเนื้อเนาะ ปรากฏว่าภายในอ่ะ มันจะมีส่วนของกล้ามเนื้อตามยาวใช่ไหมคะ longitudinal muscle ตัวนี้จะเป็น เอ่อ บริเวณนี้ และส่วนของกล้ามเนื้อวงนะคะ circular muscle สีแดงๆตรงนี้นะคะ การทำงาน การทำงานของมัน อ่ะ ฟัง ฟัง ใครหลับ ใครหลับ ใครขี้เกียจอ่านหนังสือ อ่านหน้านี้หน้าเดียว อ่า เขาบอกว่าการเคลื่อนที่ของกลุ่มแอนิลิดาหรือไส้เดือนดิน จะเป็นการเคลื่อนที่แบบระลอกคลื่น เคยเรียนเค เอ่อ เอ่อ อะไรนะ ฟิสิกส์ใช่ไหม อ่ะ ทำตามระลอกคลื่นเป็นแบบไหน เออ ระลอกคลื่นคือมีขึ้นมีลง เขาบอกว่าเป็น wave like motion อ่า เป็นการเคลื่อนที่แบบระลอกคลื่น ระลอกคลื่นตัวนี้เกิดจากอะไรฟัง ฝน เกิดจากการหดและการคลายของกล้ามเนื้อสองชุด อ่า ของกล้ามเนื้ออะไร กล้ามเนื้อวงและกล้ามเนื้อตามยาว แค่นั้นแหละ ง่ายไหม ง่าย โดยที่การทำงานของ ของมันฟังนะ เขาบอกว่ามันจะมีอยู่สองคำอ่ะครูคะหนูไม่เก่งภาษาอังกฤษ relax relax แปลว่าอะไร คลายตัวสบายตัว ดังนั้น contracted ตัวนี้ contracted ตัวนี้ แปลว่าหด อ่า หดหรือมีการบีบ อ่า เขาบอกว่าพอกล้ามเนื้อตัวหนึ่งอ่ะ ตัวนี้เซอร์ circle มาแล้ว เดาศัพท์เอาอ่านไม่ออกแล้วค่ะ หนูไม่เก่งภาษาอังกฤษ กล้ามเนื้อตาม กล้ามเนื้อวง อันนี้กล้ามเนื้อตามยาว เห็นไหม พออันนึง relax อันนึงเป็นไงคะ หด พออันนึงหด อันนึง relax อ่า นะคะ การอยู่ของมัน การอยู่ของมัน อยู่แบบไหน เอ่อ ภาษาไทยเขาใช้คำว่าพาดผ่าน ระบายสี อ่ะ ระบายสี กล้ามเนื้อวงให้ระบายสี เหลือง อ่ะ มีไหม สีเหลือง ตรงนี้มีไหม กล้ามเนื้อวง อ่า ทุกคนกล้ามเนื้อวง อ่ะ ระบายสีลงไป ส่วนกล้ามเนื้อตามยาวนี่มันจะพาดผ่านเห็นไหม เออ ให้เราระบายสีอะไร สีแดง อ่า ให้ระบายสองสี รูปนี้น่าจะออกข้อสอบ ข้อเขียน ข้อเขียนจะมีรูปดาวทะเล มีรูปนี้ แล้วก็มีรูปกล้ามเนื้อมั้ง ถ้าครูจำไม่ผิด นี่บอกเลยนะ บอกข้อสอบเลย อ่า เห็นไหม เห็นไหมคะว่าพอมันมีก้า มันมีการหดและคลายของกล้ามเนื้อวงและกล้ามเนื้อตามยาว มันจะทำให้ร่างกายของมันบางส่วน เห็นไหมคะ มีการอะไรเอ่ย หดและยืด เป็นจังหวะ เป็นระลอกคลื่นไปเรื่อยๆ เขาก็เลยเรียกการเคลื่อนที่ตรงนี้ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ไปเรื่อยๆว่า wave like motion อ่า เป็นการเคลื่อนที่แบบระลอกคลื่น อืม ทีนี้เราจะเห็นสองคำที่ครูยังไม่ได้พูด เอาคำนี้ก่อน Bristol Bristol จริงๆมันคือส่วนของขาที่มีลักษณะเป็นขน อยู่ที่เดียวกับอะไรเลย เดือย นี่ อยู่ตรงนี้กับเดือยเลยใช่ไหม จริงๆมันคือตำแหน่งเดียวกัน เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Bristol อ่า Bristol คำนี้ มันคือเดือยนะลูก อาเขียนคำแปลลงไป ในชีทครูไม่มีคำแปลให้เนาะ Bristol เดี๋ยวออกข้อสอบเจอ Bristol อะไรแล้ว Bristol ลักษณะเดือยเด้อกระมวลมันจะเป็นเหมือนขนอะเคยเห็นแปรงสีฟันใช่ไหม เออ จะเป็นลักษณะแบบนั้นแหละ เป็นขนเหมือนแปรงสีฟันอะอยู่ตรงขาของไส้เดือนอะกลับไปดูขาของไส้เดือน <laughs> ที่บ้าน หาเจอไหม เออ นะคะ ไปหา Bristol ซิ สีประภา เออ ครูบอกว่าแม่จ๋า เย็นนี้ครูให้หา Bristol ของไส้เดือนดิน เออ จะหาเจอไหมนะคะ ต้องไปดู อ่ะ ทีนี้มันจะมีอีกคำหนึ่ง กระบวนการนี้ยากนิดนึง ชื่อว่า peristalsis อ่ะ พูดตามครู อ่า กระบวนการนี้เราคุ้นๆไหม เราเคยเรียนระบบย่อยอาหารไปแล้ว ใบให้ว่าเกิดขึ้นแถวๆคอ อ่า แถวๆคอ แถวๆคอ ธนพัฒน์จำได้ไหม peristalsis เป็นกระบวนการอะไรจำได้ไหม peristalsis ในนี้มีไหม ไม่มี peristalsis อ่า เดี๋ยวให้การบ้านไปหามานะ peristalsis เกี่ยวข้องกับย่อยอาหารยังไงคำนี้เนาะ ไปหามานะ คาบหน้ามาตอบครู ใบให้แล้วว่าเกิดบริเวณคอนะคะ ซึ่งกระบวนการนี้มันจะเจอในไส้เดือนด้วย เออ มันคืออะไร คำนี้เจอข้อสอบแทบทุก ทุก ทุกที่อ่ะ ไม่ว่าจะเป็น แกด แพท เก้าวิชา โอเน็ต ชอบออกคำนี้มากเลย peristalsis มันเป็นกระบวนการหนึ่งที่เกิดขึ้นในกล้ามเนื้อของสิ่งมีชีวิตจำพวกสัตว์อ่ะ นี่เป็นเหตุผลว่า ตอนเราเรียนเรื่องระบบย่อยอาหารน่ะ ที่มันเป็นรูปอีโสฟากัสลงมาบริเวณกระเพาะอ่ะ เออ นี่ไงนะซันฟองจำได้ กระบวนการอะไร บีบและคลาย ของอะไร หลอดอาหาร เออ จำได้ใช่ไหม คุ้นๆอ่ะ คุ้นๆก็ได้อ่ะ คุ้นๆไหม คุ้นๆอ่ะ ดังนั้นการบ้าน อันนี้ไปไปจดศัพท์ตัวนี้ไปเด้อภูริศไปหาความหมายมาเด้อครูออกข้อสอบนะ peristalsis นะ อ่ะครูจะไปละอ่ะตัวต่อมาแมลงอ่าแมลงแมลงตัวนี้ก็เติบขึ้นมาในกลุ่ม Arthropoda แล้วโอ้แบบเสียงมันเสียงฝนมันจะเข้าไหมคือเพื่อนในออนไลน์จะรู้เรื่องไหม <laughs> เออไม่เป็นไรเดี๋ยวครูค่อยไปอัดทับทีนี้แมลงกลุ่มนี้จะเริ่มเป็นสัตว์ที่มีโครงร่างภายนอกแข็งอ่ะภูริศดูเขาบอกว่าเป็นส่วนที่มี exoskeleton ภูริศเงียบลูกเงียบเงียบมีกล้ามเนื้อฟังภูริศ
พูดพูดตั้ง
มีกล้ามเนื้อตั้งใจฟังสติมีกล้ามเนื้ออยู่สองอันเขียนไปหมายเลขหนึ่งหนึ่งพูดตามครู flexor
Flexor
อ่าอันที่สอง extensor
Extensor
จบมีแค่นี้มีแค่กล้ามเนื้อมีแค่สองชุดนะคะทีนี้ไอ้คำศัพท์ต่างๆมากมายตรงนี้เอามาให้เราดูเพราะอะไรเพราะว่ากลุ่มของแมลงมันเป็นกลุ่มแรกที่มันเป็นสัตว์ขาข้อนะคะดังนั้นข้อตรงนี้ในขาของแมลงมันจะมีชื่อเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้ไม่ออกสอบข้อแรกบริเวณนี้หมายเลขหนึ่งอ่ะชื่อว่า coxa กลับไปกินตั๊กแตนเองไปดูเด้อ coxa ตรงไหนนี่มันจะเป็นข้อเล็กๆตรงนี้ข้อที่สองเรียกว่า trochanter อ่าและข้อที่สามข้อที่สามยาวหน่อยอ่ะชื่อว่า femur ข้อที่สี่สุดลงมาชื่อว่า tibia และข้อสุดท้ายเป็นมันจะมีลักษณะมีตะขอเกี่ยวเป็นเวลาแมลงมาเกาะเราอะที่มันเจ็บๆอะเออตัวนี้ชื่อว่า tarsus นะคะตอนสมัยครูเรียนครูต้องท่องแบบนี้เลย coxa trochanter femur tibia tarsus แบบนี้เลยไปสอบเออนะคะการทำงานของมันฟังฟังฟังคำนี้ก่อนก่อนก่อนไปกินข้าวคำนี้มีโรคไหมนี่คำนี้ antagonism เคยได้ยินไหม antagonism อ่า antagonism คืออะไรเขาบอกว่ากระบวนการ antagonism หน้านี้อธิบายมาหมดหมดเลยเป็นการทำงานของกล้ามเนื้อในภาวะอะไรคะวงเล็บไว้เลยเดี๋ยวอ่านวงกลมไว้เลยตรงกันข้ามอ่าตรงกันข้ามแสดงว่าอะไรภูริตรงกันข้ามพระดอนเองจะเปิดสมุดอะไรเองดูก่อนตรงกันข้ามยังไงมีกล้ามเนื้อสองชุด flexor กับ extensor แสดงว่าอะไรนึกถึงในไส้เดือนใช่ไหมนึกถึงในแสดงว่าอันนึงหดอันนึงจะคลายเก่งมากอ่านะคะเขาบอกว่าเช่นในกลุ่มของขาแมลงตัวนี้มีกล้ามเนื้ออยู่สองตัวคือกล้ามเนื้อ extensor และกล้ามเนื้อ flexor จะมีการทำงานแบบ antagonism คือเป็นไงกล้ามเนื้อตัวหนึ่งหดอีกกล้ามเนื้อตัวหนึ่งจะคลายดังนั้นมันจะเกี่ยวข้องกับการยืดเหยียดใช่ไหมยืดเหยียดอะไรคะ ยืดเหยียดลำตัวของสัตว์ นึกถึงตัวเองทุกคนเอาแขนขึ้นมา เอาแขนขวาขึ้นมาเลย ปุริศ พระดอน ศรีชาพันธ์ ธนากร เอาแขนขึ้นมา แขนขวา อ่ะ ทุกคนเล่นกล้าม <laughs> เล่นกล้าม อ่า มันจะมีกล้ามเนื้ออยู่สองชุด อ่ะ ทุกคนจับ กล้ามเนื้อด้านบน กล้ามเนื้อด้านบน จะมีขนาดใหญ่หน่อย อ่า ชื่อว่าไบเซป อ่า และกล้ามเนื้อด้านล่างเก่งมาก อ่านตามก็ถูกไง ไตรเซป เป็นการทำงานแบบตรงกันข้าม คือ แอนทาโกนิซึม ยังไง ถ้าอันนึงหด อันนึงคลาย อ่า ถ้าอันนึงหด อันนึงคลาย นะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นการอธิบาย เอ่อ ในขาแมลง เออ มีอะไรอีก แอนทาโกนิซึม มีในปีกแมลงด้วย อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นกล้ามเนื้อในปีกแมลงนะคะ ซึ่งอันนี้จะยากนิดนึง อันนี้จะยากนิดนึง นักเรียนดู เดี๋ยวครูขอดูเนื้อหาก่อน อุ้ย ไม่เหลือเยอะจัง อุ้ยเยอะนี่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวมาทวนแมลงให้ แต่ว่าดูดูเมื่อกี้ก่อน อ่า เป็นการทำงานแบบ แอนทาโกนิซึม คือมีอันนึงหดและมีอันนึงคลายนะคะ อ่า หน้านี้อธิบายไว้หมดเลย เช่นการยืดเหยียดแขนนะเห็นไหม โดยอาศัยการคลายตัวและหดตัวแบบตรงกันข้ามของกล้ามเนื้อไบเซปและไตรเซป ในแมลงก็เหมือนกันจะอาศัยกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า extensor และ flexor อ่า นะคะ ทีนี้หนูดูรูปนี้รูปนี้ รูปนี้จะเกิดขึ้นที่ปีกของแมลงนักเรียนดู เขาจะอาศัยอะไรคะ กล้ามเนื้ออยู่สองชนิด ตัวแรกชื่อว่ากล้ามเนื้อตามยาว ส่วนอีกอันนึงชื่อว่ากล้ามเนื้อยึดเปลือกหุ้ม มันอยู่แบบไหน มันอยู่แบบไหน มันอยู่ตั้งฉาก นักเรียนเอามือมาทำแบบนี้ มันอยู่ตั้งฉาก อ่ะ มันอยู่ตั้งฉาก แล้วตัวที่ตั้งตัวเนี้ย มันจะติดกับปีก ลองคิดภาพ มันจะติดกับปีก ดังนั้นเวลาปีกมันกระพือใช่ไหม มันกระพือ อ่ะ มันกระพือใช่ไหม คิดตาม ปีกตัวนี้มันจะถูกกดอะไร ถูกกดลงและถูกยกขึ้น เห็นไหมคะ มันจะเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อสองตัวนี้ เขาบอกว่าเกี่ยวข้องยังไงนักเรียนดู ตอนที่แมลงมัน เอาตอนที่มันยกปีกขึ้นก่อน หรือเอากดลงก่อน เอาอันไหนก่อน อ่ะ เอายกปีกขึ้น อ่ะ ยกปีกขึ้นมันจะไปกดอะไร นี่มันจะไปกดกล้ามเนื้อตัวนี้ใช่ไหมทำให้อะไรกล้ามเนื้อตรงนี้คือมันจะหดตัวอ่าคิดภาพตามไหมลองคิดภาพตามถ้าพับไปตรงนี้มันจะกดพอมันยกขึ้นมันกดกล้ามเนื้อตัวนี้คือกล้ามเนื้ออะไรสีแดงๆกล้ามเนื้อยึดเปลือกหุ้มมันจะหดลงในขณะที่กล้ามเนื้อตัวนี้มันจะคลายเห็นไหมมันทำงานตรงกันข้ามแต่พอมันปีกมันกดปีกลงปุ๊บเป็นยังไงไอ้กล้ามเนื้อตัวนี้ถูกกดไหม ไม่กล้ามเนื้อตัวนี้มันจะคลายส่วนที่ถูกกดแทนก็คืออะไรกล้ามเนื้อตามยาวมันจะหดอ่าดังนั้นไปดูไปทำความเข้าใจมันจะทำงานแบบตรงกันข้าม มันจะยากหน่อยตรงที่ว่าเราต้องจำอะไรกล้ามเนื้อเมื่อกี้หลายตัวเลยเมื่อกี้หลายตัวเลยตั้งแต่อะไรนะ ตั้งแต่ไส้เดือนอ่าไส้เดือนก็จะมีทั้งกล้ามเนื้อตามยาวและกล้ามเนื้องงใช่ไหมเออส่วนอะไรนะเมื่อกี้ แมลงอ่ะก็จะมี flexor กับ extensor ส่วนในแขนเรามีอะไรนะวรเมธ bicep กับ tricep อ่ะไปดูมาอันไหน bi อันไหน tri แล้วตอนที่เรางอแขนแบบนี้อันไหนหดอันไหนคลายอ่ะไปดูมาใช่ อ่ะแล้วเมื่อกี้เพิ่มขึ้นมาหน่อยการทำงานของกล้ามเนื้อที่ปีกของแมลงอ่าอันนี้อันนี้สำคัญยังไงเพราะเขาเอาไปคิดกลไกทางด้านวิศวะเนาะ เออเขาไปคิดกลไกทางด้านอะไรนะ ไอ้ที่มันเอออะไรนะเขาเรียกว่านะ โมเดลที่มันสามารถบินได้อะเออเขาเอาไปคิดโมเดลตรงนั้นแหละนะคะเกี่ยวข้องกับการยึดยึดเหยียดกล้ามเนื้อเออเคยเห็นนกนกนกของเล่นไหมที่มันบินอ่ะเออที่ที่ป้าชอบมาห้อยตามบ้านอ่ะที่มันเป็นนกที่มันบินได้อ่ะมันบินนกปลอมอ่ะขาวๆอ่ะเออมันจะมีกลไกตรงนี้แหละอยู่นะคะกลไกที่จะทำให้มันอ่ะปีกมันขยับขึ้นขยับลงได้ตอนที่เจอลมอ่ะ ลองลองไปทำการบ้านหน้านี้ดูนักเรียนอธิบายการทำงานของกล้ามเนื้อขณะที่แมลงขยับปีกขึ้นลงได้อย่างไร อ่านะคะเดี๋ยวมีในข้อสอบเนาะลองไปทำดู ลองไปทำดูทำเมื่อกี้เลยเอานิ้วชี้สองข้าง เอานิ้วชี้สองข้างมาทาบกันแบบนี้ตั้งฉากกันแบบนี้เออนะคะ อ่ะโอเค น่าจะพอสังเขปแล้วแหละก็